สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมน้าบอยนะครับ อีสานมินแอนด์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มาตกปลาหน้าดิน ยังคงเป็นหมายเดิมนะครับลำโดมใหญ่เดชอุดมนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ น้าโอก็ยังไม่ได้มาครับ เพราะว่าน้าโอพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนนะครับ เมื่อวานไปตลาดนัดมาแล้วครับผมครับก็เลยให้น้าโอนอนพักผ่อนก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนครับ นี่ครับหมายครับ นี่ก็ยังเช้าอยู่เลยนะครับ อากาศกำลังดีครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมีลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับภาคอีสานครับ ไม่รู้ลมหนาวหรือลมฝนนะครับหรือพายุ นี่นะครับ โอเคครับขอลงเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด8คันนะครับ นี่ร่องรอยนี่เป็นของน้าเล็กนะครับน้าเล็กมา 2-3 วันที่แล้วนะครับแกบอกว่ามีปลาใหญ่เข้า2ตัวเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเพราะไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันครับเราจะได้ตัวหรือเปล่าครับแล้วจะเจอหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันเลยครับวันนี้ นะครับผม นะครับกำลังใช้งามๆครับ ลงไปแล้วครับ แล้วครับผมปลากระมังครับไซส์งามๆครับ นี่เสียบมันหมูนะครับผมลองมันหมูครับ เดี๋ยวเสียบมันหมูดีกว่าครับ อีกหนึ่งตัวครับ นะครับ ครับผมวันนี้ตะขอเปลี่ยนจากเม็ดโฟมเป็นมันหมูนะครับ วันนี้ลองเป็นมันหมูครับ เคยใช้ได้ผล แถวหมายแม่น้ำมูลนะครับไปแม่น้ำมูลนี่ผมจะใช้แต่มันหมูล้วนๆเลยครับเม็ดโฟมนี่จะไม่ได้เสียบเลยครับ ลองดูไม้นี่ครับลำโดมใหญ่เดชอุดมของเราครับ มันหมูจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ส่วนมากจะเป็นปลา ตะโกปลากระมังก็กินนะครับ ปลาเทโพก็กินนะครับ เคยใช้ได้ผลมาแล้วครับเดี๋ยวลองดูหมายนี้เลยครับมาลองลุ้นด้วยกันครับวันนี้ครับว่าจะ มีตัวสวยๆมีไซส์งามๆมาให้นะๆได้ชมกันหรือเปล่าครับโอเคครับเราลุ้นด้วยกันนะครับ
ไหนบ่ไปเนี่ยนี่มาแพ้ตะกร้อว่าเฮา ตะกร้อเขาดีเถอะเว้ย
โอ้ยอยากกำลัง ได้ นะครับ จิ๊ด ขาดแล้วไป รุดอีกแล้วหรอบ่ คือเบาเหรอ วัดแห้งก็ขาดบ่
ปลาแห้งแล้วก็ปลาขาด
โอ้พอดี อยู่ตัวนี้ อะไรครับกำมังครับผม ครับตอนนี้ก็มีน้าทางบ้านมาตกชิงหลิวนะครับ ดีเลยครับวันนี้มีเพื่อนครับ มันมานะครับเด้อ ครับมาดูของเราครับ
โอ้ สายงามนะ
มาแล้วครับตะเพียน
ทำด้วยปลาตะเพียน
แล้ว กำลังมาแล้วครับ
แต่อันใหม่ไม่ยังหอมบ่นี่
เมียน
โอ้ ใช่ ใช้ความไปใช้ก็หำนี่บ่
แม่ครับต้นใหม่ว่าหุ่นแค่ปีก งามมือเล็ก
ไปลองมึง โอ้ย
โอ้ มาแล้วครับกำลังใหญ่ครับ จะดูครับนั่นนะ กัดตายขาดไปแล้วครับ จะดู มาแล้วครับกำมังครับผม อะไรครับผม ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วครับผม มีข่าวว่าพายุจะเข้าอีสานนะครับวันสองวันนี้แต่ไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้ครับผม ตอนนี้ปลาก็ไม่กินเบ็ดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าอากาศดีครับอากาศเย็นครับ เดี๋ยวสู้ต่อไปครับ สู้ๆครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับตอนบ่ายๆครับ ปลากินนะครับ ครับกำลังครับ นะครับ หลังจากฝนตกนะครับกำลังใช้สวยๆนะครับ
หมานอยู่บ่
โอ้ยพ่อจะปิ่งครับยาย
บ่ ไปก่อนหาขอหน่อไม้ก่อน
โอ้ ได้อยังเบอร์ครับทำไม
จะได้อยู่นี่นี่ว่าท่านพ่อหมอดอกว่าสิใบบ้านนี่พ่อหมอก็สิกลับหรอกว่า แต่ว่าก็จอบพวกเจ้าอยู่จอบสายเบ็ดพวกเจ้า
<laughs> ไปครับไป
แล้วบอกก็ลงไปสิความเอา
นะครับ ปลากระมังครับ มาแล้วครับปลากระมังครับ มาแล้วครับ ตอนเย็นๆครับได้เก็บของแล้วนะครับ กระมังสวยๆอยู่นะครับตัวนี้ นะครับประมาณไซส์เล็กๆครับ ช่วงใกล้กลับบ้านแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ นี่เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงเองนะครับแต่ก็เหมือนฝนจะมาครับ นี่ก็เตรียมตัวจะเก็บของแล้วนะครับ ครับเก็บทยอยเก็บเบ็ดไปบ้างแล้วนะครับ เหลือ3 คันนะครับเดี๋ยวจะเก็บแล้วครับมาดูผลงานวันนี้ครับ นี่นะครับผลงานวันนี้ครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้เป็น เกี่ยวมันหมูนะครับวันนี้ไม่ได้เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ ก็ได้บ้างหลุดบ้างครับหลุดก็เยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกนะครับ แทบจะตกทั้งวันเลยนะครับ ก็มีแดดช่วงตอน เช้าๆครับประมาณ 7-8 โมงครับ พอสายๆมาก็ฝนตกเลยครับทั้งวันเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยว ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แวะมารับชมและเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะครับผมกับน้าโอนะครับในช่องอีสานทำกินแอนด์ฟิชชิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เราสองคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ